ต้องบอกว่าล่าสุด ซี ศิวัฒน์นั้นก็ได้ร้องเสียงหลงกลางไอจีหลัง แจ็คแฟนฉัน เปิดตัวแฟนสาวคนใหม่ดีกรีนางเอกทำเอาฮือฮาในโลกโซเชียลเมื่อ แจ็คแฟนฉัน นั้นได้ประกาศเปิดตัวแฟนใหม่เป็นถึงนางเอกช่องดัง โดยแจ็คแฟนฉันได้โพสต์ภาพคู่ ใบหม่อนกิติยาจิตภักดี นางเอกสาวป้ายแดงจากทางช่องแปด พร้อมระบุข้อความว่า รักเธอนะใบหม่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอบคุณที่ทำให้เราหยุดเที่ยว แอท ใบหม่อน ดอท เค เจ ขณะที่พี่คนสนิทอย่างมดดำคชาภา ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ช็อต feel ว่ามีคนดีๆแล้วก็อย่าเหี้ย ปรับปรุงสันดานให้มันดีแต่ถ้ามึงเปิดตัวเพื่อมาขายของกูรู้ทันพวกมึงถ้ามึงจะปวดเข่าผิวแห้ง ตัวเหม็นกระดูกมีปัญหาดูแนะนำให้มึงไปหาหมอดีกว่ามาออกรายการนะ ขณะที่พิธีกรนักแสดงดังอย่าง ซี ศิวัฒน์นั้นก็ได้ร้องเสียงหลงกลางไอจีหลัง แจ็คแฟนฉัน เปิดตัวแฟนสาวคนใหม่ดีกรีนางเอก ซึ่ง ซี ศิวัฒน์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า โอ้ยนี่กูตามไม่ทันอีกแล้วนะ